นี้ผมเจอด่านนี้โคตรบ่อยเลยบอล หนังคริกเก็ตเนี่ยเราแพ้ทางอย่างเงี้ยนะโอ้โหตีเหรอตีเหรอพังตามดีๆเลยแล้วกันโอ้โหพลาดไปของทีเลยแต่อย่างนี้เราต้องเก็บโกกาจิได้ฮะอุ้ยใจฮาร์ดว่ะตรงยังแบดแซดยังบ่อยลงใต้ดิน ลงใต้ดินของจริง มาอย่าเพิ่งหลุด แบบโคตร safe แต่เราก็คลิปมันโตตามเนี่ย ตอนนั้นคุณทำอะไร อุ้ยนกหมดพอดี อะหลอกหยิบไง ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผมเช่นเคยข่าวเป็นของ December กันนั่นเองนะครับผม โอเค
无论过去，
วันนี้เรามาอยู่ในของตัวละคร อูฉางกันนั่นเองนะ
不问将来。
ที่มี skin ชื่อว่าชารูคัสกันนั่นเองนะครับผมนะ ใครชอบในส่วนของ skin นี้เนี่ยก็ขอพูดกันก่อนนะครับว่า อ่า crossover ของ Link Click เนี่ยเหมือนจะมาเพียงครั้งเดียวแล้วก็จะไม่กลับมาอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูแอนิเมชันกันเลยดีกว่า
出发。
โอเคก็จบกันไปแล้วฮะในของของตัวแอนิเมชันที่มีชื่อว่าชาแอนลูคัสนั่นเองนะครับนะ โอ้โหจริงผมบอกเลยว่า skin นี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยชอบมากเลยนะ เพราะว่ากูช้างเนี่ยค่อนข้างหล่อมากเลยนะ ก็มาพร้อมในของของเครื่องประดับจำกัดของเขาด้วยนะครับ เป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ เท่มากอะ่ะ เขาเรียกว่ากล้องกาลเวลานั่นเองนะ มาพร้อมกับตัว skin อูฉางริงคลิกกันเลยนะ ใครมาไม่ทันก็ dev อาจจะเอาขายอีกก็ได้นะ ก็ลองติดตามชมกันแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ไปกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเรียบร้อยกันแล้วนะครับด่านที่เราเจอก็คือด่านโรงแรมมหาวิทยาลัยนั่นเอง โอ้โหช่วงนี้ผมเจอด่านนี้โคตรบ่อยเลย เดี๋ยวเราปาล่มไปก่อน นี่ โอ้โห ปาไม่มีคงความแม่นเลย โอ้โห เจอว่ะโอ้เราเจอเป็นตัวน็อกแบ็กด้วยนะ ก็คือ ไอ้ งานตีมาตั้งแต่บ้านใหญ่โพส หนังคริกเก็ตเนี่ยเราแพ้ทางอย่างเงี้ยนะโอ้โหตีเหรอตีเหรอพังทิ้งพังทิ้ง อันนี้ จะกันพี่อูช้างร่างดำเลยครับมันไม่ได้นะ ได้นะได้นะได้หมดนะได้หมดนะ งานตีครับผมเรียบร้อยโดนไปหนึ่งฮิตนะ ยังไงครับยังไงครับดากดากรอกันรอกันแต่มาจริงนะไหนร่างขาวสุดหล่อตีกันตรงนี้เรียบร้อยไปฮะเรียบร้อย ไปเราพาไปนั่งกันตรงนี้ก่อนดีกว่าเหมือนจะโซนในของเครื่องนักเต้นกันด้วยอาจจะลิ้นพันกันหน่อยนะครับเพราะว่าเล่นค่อนข้างแบบ เอาวะมีการเก็บกล่องกันมาแล้วอ่ะนี่กระโดดอย่างไวอ่ะไม่ให้แบบไม่ให้คลิปมันโตเลยโอ้โหขึ้นแล้วก็มีคนปั่นอยู่แถวโรงพยาบาลแล้วแน่นี่มาเป็นท่าโยคะใส่เราเลยครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวคุณผู้หญิงมันจะเดินนะ <laughs> ยังไงโอ้โหเอาวะเอาวะ มาโซนตรงนี้ดีกว่าอย่าไปทำอะไรแปลกๆ <laughs> เรียบร้อยหนึ่งทีนะ ตามกันต่อเรายังมีปิ๊งกันอยู่ในมือตรงนี้ขอตีหน่อยแล้วกันนะคุณนักเต้นโอ้โหไม่โดน มีการ <laughs> โอ้ยตามตามดีๆเลยแล้วกันโอ้โหพลาดไปสองทีเลยเป็นอย่างนี้แล้วก็เก็บโกกันจีได้ฮะอุ้ยใจฮาร์ดว่ะเฮ้ยเกินไปเกินไป โอ้โห โดนว่ะโดนว่ะเหยียบทิ้งนะเหยียบทิ้งนะ พังไปก่อนนะหนึ่งก็ไปดักฮะเพราะแม้ตรงนั้นเน่ะเขาเล่นไม้ไปแล้วนะแผ่นหนึ่งนี่ยังไงอุ้ยกระโดดข้ามทันด้วยวะ ผมไม่ได้เล่นอูฉางนานนี่คงโดนจูกันเนี่ยแน่อยากกินอย่างนี้ครับครับคุณกิ๊กเรตโอ้ยเธอเลิกไปเลย เรียบร้อยเราพาไปนั่งกันก่อนนะ ไป พาไปนั่งเก้าอี้ตรงพ่อแม่แล้วกันเฮ้ยตรงนี้ดีกว่ามันจะมีคนโอ้โหเข็ดอัดหน้าเลยเหรอ เข็ดอัดหน้าเลยเหรอ อย่างนี้ก็โซนใครไม่ได้เนี่ย พาไปนั่งนี้เลย เห็นรอยเท้าอ่ะ เห็นรอยเท้าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเป็นเสียนะ เป็นเสียนะง้างตีมาก็ไก่บ้านใหญ่ก่อนโอ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยไม่โดนเฉย อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะว่ะอันนี้เน่เน่เน่ยังไงยังไง อืมมันมูนวอลว่ะรวมพลังเราเคยไปเวอร์ว่ะ ยังไงคุณจะตีเปล่าคลิปมันโตอ่ะคุณจะตีเปล่าไม่ตี ก็ตีให้แทนแล้วกันเรียบร้อย เสียคุณไม่ถอดรหัสหรอคุณไม่ถอดรหัสหรอ ไหนหนึ่งทีนะคุณเสียนะ นี่ไม่ไม่ตามไม่ตามนะไม่ตาม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกันจีรอดขึ้นมานี่ตัวอยู่นะเราไม่ตามนะ โอเคโอ้โหเห็นรอยเท้าใครเอ่ย แน่วางกล่องสองอันเลยเหรอนี่ก็ขยันปั่นเกิน ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งปั่นเสร็จนะครับคุณน้องเหนียว พี่กำลังมาโอ้โห เอาอีกแล้ว โอ้โหเกมนี้ผมโอ้โหเก็บสองเครื่องพร้อมกันโคตรสวยจ่ายบิงพลาดด้วยแล้วก็เก็บกันจีคงตอนอยู่พ่อแม่ได้ช้าด้วยนะเกมมันก็เลยค่อนข้างจะ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนา
เก็บเกมหน่อยแน่ๆยำอะไรกันจ้าน้องเขียวเริ่มหนึ่งทีนะ ตามอ่ะตามอ่ะตีกระดิ่งหนึ่งทีนะตีกระดิ่งปิ้งปิ้งหนีจิ้มเข้าไปที่หัว ยังไงยังไงโอ้โหน้ำหอมคงมันอยากโจ๊กว่ะ คงมันอยากโจ๊กว่ะน้ำเรานักเต้นดีกว่า หลอกหลอกอ่ะไม่ตีหรอกครับหลอกอ่ะหลอก นี่จ่ายวิ่งไปเลย เดี๋ยวเขาก็ไม่ฮิวเคลียร์อยู่แล้วฮะอย่างนี้เขาจะไม่มีเวลาถอดรหัสนะเราจะพาไปนั่งห้องใต้ดินกันเลยดีกว่าองยังแบดแซดยังบ่อยลงใต้ดิน <laughs> ลงใต้ดินของจริง มาอย่าเพิ่งหลุด <laughs> อีกก้าวเดียวเองอ่ะโอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็นผมกำลังหัวโยกอยู่ใจเย็นๆนะ นี่กระดิ่งไม่โดนด้วย ใจฮาร์ดมาตั้งแต่บ้านใหญ่พลโอ้ยเกือบโดนเกือบโดนไม้นะโอ้โห สวยไปนะใจฮาร์ดสวยอยู่นะแต่ว่าพลาดตรงพังไม้ไปหน่อยนะไม่งั้นยาวแน่นอนนะเกมนี้อ่าผมพาไปนั่งในริมในเลยนะครับน้องสาว เรียบร้อยนี่ผู้ยังรู้กันนี้ยังไม่หายบาดเจ็บนะเป็นไปได้นะว่าตัวน้ำหอมเนี่ยจะเป็นคนเข้าก่อนนะครับอย่างนี้ถือว่าแก้เกมได้แล้วนะครับเพราะว่า ถึงเครื่องสุดท้ายนี่เราก็เจอน้ำหอมด้วยตีไปก่อนหนึ่งทีนะ น้ำหอมไม่โดนหน้าต่างใช่ปะงั้นเราไปดักไม้ แล้วแน่ใจ ยังไงยังไง อืมเรียบร้อยจะลงไปทำไมอะ จุดว่าโอ้โหจุดเรียบร้อยอะ แบบนี้ก็ทรงตึงนะ <laughs> ทรงตึงนะ ไปเดี๋ยวเราไปจับตัวเซียนก่อนดีกว่า โอ้โหบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างหยาบอยู่นะแต่ดีตรงที่เขามาพลาดให้ผมนะตรงพระแม่ หลังจากนั้นก็พลาดยาวกันเลยมาเดี๋ยวเราปาลงไปเช็คกันหน่อยดีกว่าถ้ามีออร่าขึ้นเราไปทันทีนะ ไม่มีฮะ ไม่มีนะแบบนี้ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหมเข้าใจเลยอีกครั้งเฮ้ยเมื่อกี้หูขึ้นน่ะแต่ว่าไม่เจอโรงพยาบาลแล้วไม่เจอครับ โอ้โหเธอทำฉันเสียใจนะเนี่ยเธอทำให้ฉันเสียใจ เธอทำให้ฉันร้อนรนเธอทำให้ฉันทุกข์ระทมโอ้ยคือระทมของจริงนะเนี่ยเขาช่วยกันไวยังไง ยังไงครับ
มันเป็นนักสู้คิดดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งมันมี
โอ้โหใจเอ๋คุณเคลียร์ ตีไปหนึ่งทีนะโปกไปที่หัวแน่ ยังไงครับคุณน้ำหอมคุณจะเอาประตูเหรอ เฮ้ยประตูยังไม่เปิด <laughs> เหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมเกม ยังไงครับคุณเคลียร์อยู่ไหนอะ เฮ้ยไล่น้ำหอมกันดีกว่า เออประตูยังไม่เปิดเหรอไล่น้ำหอมก่อน แต่แน่คุณจะมาหลอกเนาะล่อผมมันไม่ได้นะนั่นแน่ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กันขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์นี่แค่ฉัน รักเธอ <laughs> มันก็ชิลไปนะ <laughs> ไปพาไปแน่เงิน ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกทุกวันขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืนอ้าวเจอกันจริงๆด้วย โอ้โห อุ้ยเอาไงดีอะ โอ้ ท่ออยู่ตรงนั้นหรือเปล่าโอ้โหจบเลยจบเลย โอ้โหออกได้โอเคครับผม <laughs> เกมแรกก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะฮะก็เก็บได้แค่สามคนนะเพื่อนๆอาจจะไม่ซีเรียสกันหรอกเพราะว่ามันก็ชนะ <laughs> เออแล้วเกมนี้ผมก็แก้เกมด้วยนะที่จริงก็เกือบแย่อยู่นะเพราะว่าไปไล่กันจีค่อนข้างนานแล้วก็พลาดไปเยอะด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในของเกมที่สองกันเลยดีกว่า โอเคครับผมเราก็มาเจอกันในของของเกมที่สองเพื่อนๆบางคนบอกเอ้ยพี่เกมเดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะ <laughs> เกิดที่เดิมด่านเดิมเลยโอ้โหแล้วผมก็ปาไปที่เดิมด้วย โอ้โหเจอกันหรือเปล่าครับโอ้โห ปาเลยป้ายไปหน่อยวะ <laughs> ใครเอ่ยนี่ดังอะไรเหรอครับน้องสาว อุ้ยพับไม้ผิดฝั่งแล้วนะ <laughs> โดนยังไง ไปครับผม ไปนะ พาไปนั่งเก้าอี้ ตรงนี้ดีกว่าน่าจะโซนกันได้นะน่าจะมีคนปั่นไฟกันอยู่ มาเธอเธออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะยืนรอเป็นเพื่อนเธอเองเฮ้ยตรงนี้หูขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ว่ามีคนอยู่นะครับเราโซนไกลกันหน่อยแล้วกันนั่นแน่เห็นหัวใครแวบๆนะ หัวใครแวบๆนะตีกระดิ่งโอ้ยไม่โดน ลืมไปว่าเนื้อกระดิ่งมันไม่ถึงอะ <laughs> มาแล้วครับคุณเกียร์ปิดปีนนี่หนึ่งที เรียบร้อยโอ้โหไข่นกเลยไข่นกแบบกลัวตายไข่นกแบบโคตร safe แต่เราก็คลิปมันโตกาไปอะ ตอนนั้นคุณทำอะไรอุ้ยนกหมดพอดี <laughs> สวย ยังไงครับผมมี blink ผมมี blink หน่อย เขาเรียกว่า blink แบบกัดโครงเฮ้ยคุณไม่ต้องมาบุญกับผมนะผมจะไม่ปล่อยคุณจิตเขินเลย ไม่ได้ก็เลยว่าเกมนี้ผมเองเนี่ยก็ไม่ไม่คาดเหมือนกันนะว่ามันจะไม่มีตัวช่วยนะตอนนั้นเนี่ยเออโอ๊ย <laughs> เสียลูกอัดหน้าเลยเหรอ จ่ายได้ฮามาก็แต่บ้านยายพรนี่ก็โดนนะ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงไปแล้วก็ โอ้โหโซนไกลไปอ่ะน้อยนี่ไงขโมยอีกแล้วชอบขโมยเหรอ ทำไมทำไมชอบขโมยกันนะ แน่ ยังไงเขาเรียกว่าป่าล่มกาบโอ้ยล่มกลางไม้เลยแต่ไม่โดน เรียบร้อยครับผมไปโซนตรงนั้นนะครับตรงนี้ไม่อยากโดนอ่ะมันไม่มีคนถอดรหัสอ่ะ อ่ะมา เรียบร้อย บินไปเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาโอ้เจอในของน้ำหอมของเปียนะผมขอไล่น้ำหอมแล้วกัน แต่ว่าเปียไม่มีนกแล้วอ่ะ อ่ะง้างหลอก <laughs> เอ้ยไม่โดนเฉยแต่ว่าหลอกน้ำหอมมาได้อยู่นะ แน่คุณจะย้อนโอ้โหย้อนว่ะอย่าย้อนเวลากลับไป ตรงที่เก่าแน่ๆที่เก่าเลยนะยังไงครับผมคุณผู้ยิ่งเน่โอ้โหไม่โดนเลยว่ะ ไม่โดนเลยว่ะคุณผู้ยิ่งไง โอ้คุณผู้ยิ่งโดน triple girl คุณจะไปเปล่าคุณจะย้อนเปล่า ไม่ย้อนหรอ ไม่ย้อนหรอง้างตีมาก็แก่บ้านลุงพลโอ้ยไม่โดน <laughs> triple girl อีกรอบนึงใจเย็นๆวนได้วนไปวนได้วนไป น้ำหอมมาแล้วใช่ไหมล่ะคุณผู้หญิงโอ้โหคุณผู้หญิงน้ำหอมคุณเยอะเกินไปแล้วย้อนกลับไปเลยฮะ เพราะว่าเหมือนเราไล่เขาออกจากโรงพยาบาลนะเออถ้าเขาไม่ย้อนกลับมาก็เขาไปชุบชั้นสองได้แต่แรกไปด้วยหนึ่งแผลนั่นเองเรียบร้อยคุณผู้ยิ่งน้ำหอมหมดแล้วใจไหมคุณผู้ยิ่งอ่า ผมพังไม้นี้เขาเข้าโรงแรมได้แน่เลยเอ้ยโรงพยาบาลดิโรงแรมเลย <laughs> นี่ก็จะโรงแรมอย่างเดียวเลยยังไงยังไงยังไงนี่ตีกระดิ่งตรงไหนกระดิ่งหนีสวยครับผม อ่าก็อย่าลืมดูเอฟเฟกต์ตัวเครื่องประดับกันด้วยนะครับนี่เวลาแบบว่า อูฉางตีกระดิ่งได้ของขั้นนะก็จะทำให้สลับทิศทางนั่นเองก็เอฟเฟกต์ก็เป็นแบบเมื่อกี้เลยนะใครที่ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผมโอเคกลับมานั่งกันก่อน โอเคเรามาโซนไกลกันอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้เหมือนจะมีเปิ้ลหูขึ้นกันอยู่เธอกอดฉันในยามค่ำคืนนี้โปรดเธอฟ้าช่วยรักกัน นี่ไงมันชิวไป โอ้กำแพงหน้าอีกแล้วอย่างงี้เราตามน้ำหอมต่อ คุณเชียร์แอนรูคัส นางตีมาก็แต่บ้านลุงพล แน่แน่ป้าแก่นมาแล้วครับเฮ้ย โดนนะโดนนะ แล้วบิงผมอยู่ด้วยเดี๋ยวหลอกหลอกหลอกนะเราชอบหลอกอยู่แล้ว อ่ะหลอกหยิบไง <laughs> โดนนี่น้องเตีย ทำไมครับทำไมครับอยากกุ๊กขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้นะ มันไม่ได้นะครับโอ้โหพาไปได้กันก่อน อ่าคุณน้ำหอมเห็นคุณกินหล่อๆแล้วคุณจะล้มไม่พักแบบนี้ไม่ได้นะโอ้โห มามามาเดี๋ยวเราตามไปต่อคุณแพทริเซียคุณไม่มีกราบแล้วก็ คุณจะโดนคลิปวันเกิร์ลเรียบร้อยนี่จิ้มเข้าไปที่หลังหนึ่งที คุณแพทริเซียครับ คุณทำอะไรครับนี่ผมดักทางคนอย่างเธอนะเหมือนไม่เธอไม่กินไม่นอนนี่เป็นไง คุณเตี้ยคุณเตี้ยอยู่ไหนผมมีการจุดเครื่องมาแล้วนะก็ดีนะที่ผมจับนั่งก่อนไม่งั้นนะแพทได้ลุกขึ้นมาแน่ กราบกราบนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะ <laughs> ตรงนี้เปิดหูขึ้นแล้วแน่คุณเซียครับ สวัสดีฮะสวัสดีครับยังไงง้างตีมาตั้งแต่บ้านลุงพล <laughs> โอเคผมวันนี้ผมคิดว่ามากันสองเกมดีกว่า เพื่อนๆอาจจะอิ่มจุใจกันไปแล้วนะ ใครที่ชอบในส่วนของกินชาลูคัสเนี่ยก็รอเดฟเอากลับมาขายนะ ไม่แน่ใจว่าจะกลับมาก่อนไหน โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ